อ๋อนุ่น เจ้าของร้านสวัสดีครับ ไหนขอดูหน้าเจ้าของร้านหน่อย
ค่ะ
ชื่อป้าพินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ป้ากุหลาบดิน
จากกุหลาบ
ใส่ขาเมนเพื่อนๆ250 บาท กุหลาบเวียดนาม เป็นแบบไหนเพื่อนเวนลนฝาด่าง1,200เพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนและเพื่อนที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาเช็ค ไอ้เจ้าเงินไหลมาด่างขาวนะครับเพื่อนๆปีที่แล้ว ที่พีคสุดๆก็ต้นฟอร์มใหญ่ๆก็อยู่ประมาณ 3,500 เดี๋ยวเราจะมาดูว่าปีนี้มันเหลือประมาณกี่บาทนะครับเพื่อนๆนี่ เราก็ได้มาอยู่ในร้านของป้าพินนะครับ อยู่ติดถนนดำครับเพื่อนๆนี่ครับ เลยบิ๊กซีมาประมาณ500 เมตรติดถนนเลยครับเพื่อนๆอ๋อนุ่น เจ้าของร้านสวัสดีครับ ไหนขอดูหน้าเจ้าของร้านหน่อย
ค่ะ
ชื่อป้าพินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ป้าขายมานานยัง
ขายมาได้2 ปีแล้วค่ะ
อยู่ตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ลูกค้ามาอุดหนุนเยอะๆนะคะ
นี่ครับ หน้าตาของป้าพินใจดีมากครับ
กินหมากด้วย
นี่ครับผมแกกินหมากด้วย
เลยค่ะ
นี่ร้านเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูไอ้ เงินไหลมาด่างขาวที่สมัยก่อนตอนฮิต ว่าสูงสุดเขาอยู่ประมาณ 3,500 เดี๋ยวดูตอนนี้มันอยู่ประมาณกี่บาทนี่ครับเดี๋ยวให้เพื่อนชม ต้นไม้ไปพลางๆด้วยครับกระถางอะไรก็มีนะครับเพื่อนๆนี่
หนังมังกรก็มีสูง
ดินก็มีครบเลยครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวผมขอถ่าย YouTube หน่อยนะครับ เดี๋ยวบอกป้าแกก่อนขอถ่าย YouTube ก่อนครับ ไปครับ หูปีกนก50 บาทเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนดูไปเรื่อยนะครับ นู่นเพื่อนๆผมเห็นแล้ว
บัวดินบัวดิน
อะไรป้า
บัวดินค่ะ
เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆแป๊บนึง ชื่ออะไรนะครับ
เขาเรียกกุหลาบดินค่ะ
กุหลาบดิน
ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
กุหลาบดิน
เพื่อนๆเหมือนมะพร้าวเลย
จ้ะเหมือนใบมันเหมือนมะพร้าว
กุหลาบดิน
จ้ะกุหลาบดิน
โอ้ผมเคยเห็นเพื่อนๆนี่ ให้เพื่อนดูดอกก่อน ไอ้นี่กี่บาท
150ค่ะ ลดได้ค่ะ
150 บาทเพื่อนๆเดี๋ยวผมยกให้ดู นี่ครับประมาณ40 เซน กุหลาบดิน โอ้ชื่อแปลกมากเพิ่งเคยเห็น อันนี้เป็นไม้ประดับเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นไม้ประดับ
และอันนี้อะไรครับ
อันนี้สามกษัตริย์ค่ะ
กี่บาทครับ
อันนี้35
เพื่อนๆสามกษัตริย์35 บาท โอ้ไอ้นี้ใบสวยมากเลยสามกษัตริย์เพื่อนๆ35 บาทเอง เพื่อนลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวผมรีบถ่ายก่อน นี่ดูเบญจมาศก่อนแป๊บนึง เบญจมาศ80 บาทเพื่อนๆมีสีชมพูสีแสด แล้วก็สีขาวเพื่อนๆ ไป นี่ครับบรรยากาศ ภายในร้านครับเพื่อนๆนี่ครับทั้งหมดนี้เลย พวกนั่นอะไรเพื่อนๆสตาร์ไบค์
วางเร็ว
150 บาท นี่ประมาณนี้สตาร์ไบค์150 บาท โอ้เพื่อน เดี๋ยวก่อนลูกค้าเข้าผมเดินแอบก่อน นี่ไซคาแมน ไซขาเมนเพื่อนๆ250 บาท มีสีขาวสีแดงแล้วก็สีชมพู ให้เพื่อนดูลักษณะใบเขาก่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆ250 บาท ใบเขาแปลกมากเลยเพื่อนๆนี่ครับ Super Red 250 บาท ผมว่าไอ้สีขาวนั่นสวยเพื่อนๆใส่คาเมนอ่ะ เฮ้ยเพื่อนดูอะไรนี่ นู่นป้ายเพื่อนกุหลาบเวียดนาม เป็นแบบไหนเพื่อนเดี๋ยวดูก่อน300 บาท โอ้หนักมากเพื่อน นี่ครับดูใบมันครับ300 บาทกุหลาบเวียดนามเดี๋ยววางก่อนเพื่อนโอ้หนักมากดิน นี่ก็มณีรุ่งเรือง350สุขสมใจปอง350โอ้บิโกเนียก็มีเพื่อน นี่ครับ มาได้ครับเพื่อนๆอยู่ติดถนนเลยบิ๊กซีมาร้านป้าพินครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนมาดูราคาเพื่อนค่อยมาซื้อเองนะครับ ป้าแกไม่มีส่งออนไลน์นะครับนี่โคตรเศรษฐี200 บาท อันนี้อุดมทรัพย์เพื่อนๆใบแปลกมากเลย180 บาท นี่ครับใบสวยมากเลย มันมีสีขาวด้วยครับเพื่อนๆนี่ก็เงินเต็มบ้าน180 บาทกระถางใหญ่มาก มาดูฝั่งนี้มั่งเพื่อนๆ นี่ก็หน้าวัวกระถางใหญ่มากเพื่อน350 บาท นี่ครับ ประมาณ50 เซน ผมจะยกไม่ไหวแล้วเพื่อนมันหนัก ขาริบบิ้นเพื่อนๆ เมื่อกี้ถามป้าแกไอตัวเนี้ยขายดีสุด อันนี้มา 2-3 รอบแล้วเพื่อนๆนี่ ซับสีทอง850 บาทกระถางใหญ่มากครับ นี่ขายดีที่สุดในร้านเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยไปดูไอ้ เงินไหลมาด่างขาวของเราครับเพื่อนๆ อันนี้อะไรเพื่อนๆแป๊บนึง เศรษฐีเรือนเงิน150 บาทบุกกระถางใหญ่มาก นั่นก็บารมีเศรษฐีเพื่อนๆ150 บาท นี่อะไรเพื่อนรวยล้นฟ้าด่างอู้1,200เพื่อนๆให้เพื่อนดูก่อน มันมีความด่างตรงไหนนี่ตรงนี้เพื่อนๆ นี่ครับมันด่าง คุณแผน210 บาทเรียกทรัพย์ นี่ก็นาคราชดำ 1,000 บาท แสงจันทราเพื่อนๆ150 บาทนี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูให้เพื่อนดูอันนี้ก่อน เดี๋ยวดูป้ายก่อนเพื่อนแป๊บนึง นางกวัก อู้ใบนางกวักแค่แน่นอนเลยเพื่อน150 บาท นางกวักแค่ ภูงาช้าง350 บาทเพื่อนๆนี่ก็กุมารเรียกทรัพย์250 บาท เฟิร์น อะไรเพื่อนๆเฟิร์นหางปลา280 บาท สนีจันทอง450 บาท โอ้เหมือนสนี โอ้เดี๋ยวก่อน สนีจันทองแป๊บนึง โอ้เกือบข้ามไปแล้ว โอ้เดี๋ยวก่อนยกให้เพื่อนดูก่อนโอ้หนักมากเพื่อน เสน่ห์จันทอง450 บาท ผมกำลังสะสมเสน่ห์จันทร์อยู่เลย โอ้ ไม่ได้เอาตังค์มาเพื่อนๆนี่เสน่ห์จันทอง450 บาท เดี๋ยวให้เพื่อนดูลักษณะใบก่อน ลักษณะใบก็จะเป็นนี่ครับ เหมือนใบโพเพื่อนๆนี่ครับ ดูหลังใบ อ๋อมันเป็นสีทองครับเพื่อนๆนี่ครับ450 บาท เพิ่งมาเจอเสน่ห์จันทร์ในร้านต้นไม้เพื่อนๆโชคเก้าชั้น300 บาท อ๋อนี่กวักมรกตดำเพื่อนๆ400 บาทนี่ประมาณนี้ บัลลังก์เศรษฐี150 บาทเพื่อนๆนี่ครับ เศรษฐีใหม่150 บาทเพื่อนๆ ใส่ใบสักแค่250 บาทครับผม โอ้ลูกค้าเข้ามาเต็มเลยเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนรีบไปถ่ายไอ้ของเราก่อนลูกค้า บอกว่าเกะกะอีก ไป นี่นะครับเพื่อนๆจุดมุ่งหมายของเราวันนี้ก็จะมาเช็คราคา เงินไหลมาด่างขาว ตอนที่เขาฮิตสุดๆถามป้าแกแล้วนะครับเพื่อนๆ ขายอยู่ประมาณ 3,500 ครับ นี่ต่อกระถาง แต่ตอนนี้เหลือ 2,000 นะครับเพื่อนๆนี่ ราคาลดลงมาเยอะครับเพื่อนๆ ตอนพีคสุดๆอยู่ประมาณ 3,500 ครับนี่ พอถามป้าแกแล้ว ตอนนี้เหลือ 2,000 เอง เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูไอ้ต้นเล็กเขาก่อน อ๋อนี่มีต้นเล็กด้วย นี่ต้นเล็ก300 บาท นี่ครับเพื่อนๆ นี่ก็เสือพานเพื่อนๆใบใหญ่มาก ลูกค้ามาเต็มเลยเพื่อนๆ อันนี้ผัก แค่ขายหมดทุกอย่างครับอันนี้สยามม่อน 3,500 พวกผักพืชสวนครัวก็มีครับเพื่อนๆมีหมดทุกอย่าง ก็ใครสนใจก็แวะมานะครับร้านแรกเลยนะครับเพื่อนๆอยู่ติดถนนดำนะครับ เลยบิ๊กซีมา500 เมตรนี่ครับ ร้านชื่อร้านป้าพินนะครับ ร้านป้าแกก็ใจดีนะครับ เพื่อนๆแวะมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องมือใหม่ลุยสวนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ